ก็นั่งถือว่า legroom ช่วงขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะหนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพันบาท คือผมจะซื้อเองเนี่ยผมคิดมาตลอดว่าผมเนี่ยจะไม่เปลี่ยนกระจังหน้าเป็น เอฟ วาย ดี นะ ซึ่งรุ่นนี้จะมีเรดาร์ก็คือจะมีระบบ Adaptive Cruise Control ให้รถชุดแต่งเนี่ยชุดนี้ผมบอกเลยว่าเป็นชุดแต่งที่ผมชอบมากๆ มันเห็นไม่ค่อยบ่อยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยดูแบบ มันไม่ค่อยเยอะเป็นของ เอ เค ซี นะครับ แต่งแบบท่อคู่ดำๆแบบนี้เห็นไหมสวัสดีครับผม Max Car หนึ่งหกแปดนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมท่านเข้าสู่ YouTube Channel Max Car หนึ่งหกแปด ก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมใน Channel ที่เห็นด้านล่างด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ ผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะลูกค้าท่านใดที่สนใจจะซื้อรถก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรด้านล่าง หรือเป็น add ไลน์ผมมา line id max หนึ่งหกแปดเก้าเนี่ยเข้ามาได้หรืออยากไปดูความเคลื่อนไหวอื่นๆว่าผมมีส่งมอบรถอะไรก็ไปดูที่ Facebook Max Car หนึ่งหกแปด ได้เลยนะครับวันนี้ผมภูมิใจนำเสนอมากๆ ตั้งแต่ขายรถมานะรถคันนี้ มันคือการตกแต่งแบบเนี้ย คือเป็นรถที่ผมจะซื้อเองไงคือผมจะซื้อเองเนี่ยผมคิดมาตลอดว่าผมเนี่ยจะไม่เปลี่ยนกระจังหน้าเป็น เอฟ วาย ดี นะนะครับจะใช้กระจังหน้าของตัวสปอร์ตแบบนี้แหละดำๆทะมึนทะมึนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แต่งชุดแต่งประมาณอะไรอย่างนี้ซึ่ง ลูกค้าคนนี้ก็คือเจ้าของรถเนี่ยพี่ปาล์มนะครับ อยู่ที่ระยอง ก็น่าจะตรงใจกันนะนะครับตรงกันทุกอย่างผมต้องการอะไรที่มันดำหมดเลยทำมึนเออเนี่ยมันก็คือเป็นแบบออกมาดูเป็นความดุดันประมาณนี้ เบื้องต้นรถคันนี้นะครับคือรถตัวสปอร์ตนะครับราคา หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาท มันมีแพ็กเกจเหมือนตัวท็อปทุกอย่างเลยนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยเดี๋ยวให้ดูกันก่อนนะครับ เครื่องยนต์ก็คือจะเป็นบล็อกตัวเดียวกันกับตัว Wildtrak เหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปตัว Wildtrak ตัวเทรนนะ ทุกอย่างคือเครื่องยนต์ตัวเดียวกันหมดนะครับ เครื่องยนต์ตัวเดียวกันอ่ะ เรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนิดนึงนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยก็จะเป็นฝาโฟมให้แล้วเพื่อเป็นการซับเสียงในส่วนของตัว เอเวอเรสต์ไม่ให้เครื่องดีเซลเนี่ยมันสะท้านเสียงเข้าไปในห้องโดยสาร เพราะว่าลูกค้าที่ใช้รถกลุ่มนี้หลักๆนะครับ ก็จะมีครอบครัวนะ มีลูกไปเลยนะ ยกเว้นพี่ปาล์มเจ้าของรถยังไม่มีลูกนะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวก็มีอนาคตเดี๋ยวก็จะมีลูกนะครับ ก็ออกหารถประมาณนี้นะ เพื่อการขับขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปด้วยนะครับ สิ่งที่มันแตกต่างกับตัว Wildtrak และ Titanium คืออะไรนะครับ คันนี้คือมันมีเทอร์โบเพียงแค่หนึ่งลูกเท่านั้น เป็นเทอร์โบขนาดใหญ่เลยที่เราเห็นเนี่ยจะดูตรงโขงมันเนี่ยจะมีขนาดใหญ่มากนะครับ ตัวนี้เทอร์โบใหญ่มีลูกเดียว ให้กำลังแรงม้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้ถามว่าลูกค้าที่แค่นี้พอไหมนะ จะไปโดนอันรุ่นนั้นรุ่นนี้สวนไหมอะไรเงี้ย เอาจริงผมขายรถมาเนี่ยลูกค้าฟอร์ดนะ เอเวอเรสต์เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนตีนหนักอะไรขนาดนั้นที่ซัดกันยาวๆนะ ก็อันนี้ก็ตัดได้เลยว่าจะวิ่งมันจะโดนดันโดนอะไรไหมนะครับ เพราะลูกค้าก็คงไม่ไปเสียเวลาไปดันด้วยเนาะ ก็เน้นใช้งานเน้นความปลอดภัยนะครับ แล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้าเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันไปได้ทุกที่ในไทยนะ ทุกดอยผมไปมาหมดแล้วในประเทศไทยนะครับ การส่งมอบรถที่เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่อย่างผมว่ายากๆนะ ก็จะเป็นพวกเวียงแหงหรือสปันทางน่านอย่างเงี้ยนะ ก็ไปมาหมดขึ้นลงไปหมดแล้วนะครับ เบรกเป็น electronic brake booster นะครับ ก็คือเป็นตัวเบรกไฟฟ้าเลยเห็นไหม ก็จะทำงานควบคู่กับตัวเรดาร์ด้านหน้า ซึ่งรุ่นนี้จะมีเรดาร์ก็คือจะมีระบบ Adaptive Cruise Control ให้รถมันขับเองเบรกเอง รักษาระยะห่างให้ด้วยนะครับ เวลาเราออกนอกเลนเนี่ยก็ดึงกลับมาที่เขาเรียกว่า lane centering ก็จะมีระบบตัวนี้ให้นะ เพียงแต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีอย่างเดียวนะ ก็คือระบบถอยจอดเหมือนตัวที่เป็นตัว Wildtrak แค่นั้นเองหรือ Titanium สี่คูณสี่ แต่เซ็นเซอร์หน้ายังมีให้กล้อง สามหกศูนย์ ยังมีให้ขี่เข้าใกล้อะไรเนี่ยนะครับ มันก็จะแสดงผลขึ้นมาว่าเฮ้ยคุณใกล้เข้าไปแล้วนะนะครับ แถมยังมีตัวเรดาร์ด้านหลังอีก ลืมเบรกถอยหลังก็เบรกให้เองด้วยนะครับ แต่การเบรกเขาเนี่ยเขาไม่ได้เบรกแบบว่า เอ่อเขาเรียกอะไร เหมือนคนขับรถเรานะ เบรกแบบกระทืบเอาตายเลยนะ <laughs> นะครับ เบรกหัวทิ่มเลยนะครับ แบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่แบบของตัว เอ จี เอ็ม นะครับ ให้กำลังที่หนึ่งอ่าสิบสอง โวลต์นะ แปดสิบ แอมป์นะครับ ที่ แปดร้อย ซี ซี เอ ยิ่งค่า ซี ซี เอ สูงที่ผมเคยบอกไปเนี่ย ก็ยิ่งทำให้รถมันสตาร์ทติดง่ายในอุณหภูมิที่มันมีความต่ำนะ เช่นอุณหภูมิหนาวๆอ่ะ สตาร์ทติดง่ายขึ้น ประกอบกับไดชาร์จมีขนาด สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ เป็นไดชาร์จที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาที่เป็นรถบ้านนะ ตัวนี้เป็นพัดลมและหม้อน้ำแบบไฟฟ้านะครับ ก็จะไม่มีสายพานมู่เล่จากเครื่องยนต์เนี่ยดึงเข้ามานะ มาพันตรงตรงด้านหน้าให้เครื่องยนต์มันเสียกำลังรถนะครับ ก็จะเป็นห้องเครื่องประมาณนี้นะ การจัดวางท่อแอร์ต่างๆ เอเวอเรสต์เนี่ยผมบอกเลยว่าเขาวางเนี่ยอยู่ในจุดที่มันไม่มีความร้อน ฝั่งนี้จะไม่ค่อยมีความร้อนนะครับ เพราะว่าฝั่งความร้อนจะอยู่ฝั่งเทอร์โบนะนะ ฝั่งเทอร์โบพอมันมาทางฝั่งนี้มันเริ่มเป็นกลายเป็นอากาศที่เป็นอากาศปกติแล้วนะครับ ทำให้ฝั่งนี้ก็เลยไม่ร้อนนะ ทำให้แอร์เนี่ยเวลาเราเปิดเครื่องสตาร์ทเครื่องเนี่ยฟอร์ดมันก็เลยมีเขาเรียกว่าแอร์มันเย็นไวขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของตัวชุดแต่งกันบ้าง เราเห็นคันนี้นะครับ สิ่งที่ไม่ได้แต่งเลยนะหนึ่งก่อนไม่ได้แต่งกระจังหน้าไม่ได้แต่งนะครับ กระจังหน้าเดิมเลยไม่ทำอะไรทั้งสิ้น ตัวเอเวอเรสต์ตัวนี้ติดมาจากโรงงานไม่ได้แต่งให้เหมือนกันนะครับ ครอบไฟหน้าไม่มีไม่ต้องไปติดนะครับ ไม่สวยนะ ถ้าติดมันจะดูทำให้ไฟตัวนี้มันทำงานผิดเพี้ยนได้นะ อันนี้มันเป็นโคมแบบ multi reflector นะครับ และจะมีตัวตัว C เนี่ยนะครับ ตัว C นี้มันสามารถที่จะหรี่แสง ถ้าเราติดตัวครอบไปเนี่ยอาจจะทำให้การทำงานมันผิดเพี้ยนได้นะครับ ชุดแต่งเนี่ยชุดนี้ผมบอกเลยว่าเป็นชุดแต่งที่ผมชอบมากๆ มันเห็นไม่ค่อยบ่อยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยดูแบบมันไม่ค่อยเยอะ เป็นของ เอ เค ซี นะครับ เป็นชุดแต่ง เอ เค ซี เห็นไหม มันจะดูแบบ จะบอกว่าอะไร ถ้าเราคุณผู้ชมได้ดูคลิปตอนที่ผมเปิดรถเต็มๆเนี่ยให้ดูอีกทีก็ได้ เนี่ยมันจะดูแบบมีความเป็นแบบ dark dark อ่ะนะครับ มันดู dark dark เต็มๆดูแล้วมันแบบ เนี่ยผมถ้าผมซื้อผมซื้อแบบนี้นะ ถ้าผมซื้อแล้วผมแต่งผมแต่งแบบนี้นะ แต่ว่ายกเว้นถ้าผมซื้อพวก Wildtrak เนี่ยอาจจะเป็นกระจังหน้านะครับอาจเป็นกระจังหน้า แต่ถ้าผมซื้อสปอร์ตเนี่ยกระจังหน้านี้โคตรสวยของเดิมมันมีความพรีเมียมมีความเงาแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับเนี่ยมาถึงด้านข้างกันบ้างคันนี้นะครับ พี่ปาล์มแกเลือกเป็นล้อเลนโซ่ตัววีนอมนะครับวีนอมนี่ราคา turn แล้วยังแพงนะนะครับราคาที่มัน turn ไปแล้วยังยังหลายหมื่นนะวีนอมนะครับน็อตเนี่ยพี่ปาล์มบอกเอ้ยพี่ไม่ได้เลือกนะเว้ย <laughs> ร้านติดไหมพี่นะเดี๋ยวพี่ต้องไปหาเปลี่ยนน็อตสีดำแล้วนะเออเป็นหัวสีดำเพราะว่าลูกค้าเขาไม่ชอบนะร้านก็ใส่มาให้ลูกค้า <laughs> นะลูกค้าบอกว่าพี่ไม่ได้สั่งนะเว้ยนะครับก็อันนี้เป็นการผิดพลาดทางเทคนิคนะของลูกค้า <laughs> นะครับคันนี้ไม่ยกไม่โหลดทั้งสิ้นสเปคเดิมๆสภาพเดิมๆเลยนะครับแล้วล้อตัว Venom เนี่ยนะครับก็เป็นตัวล้อ Flow Forming ด้วยนะของตัวค่ายเลนโซ่นะเลนโซ่เนี่ยก็ขึ้นชื่อแล้วว่าเป็นล้อไทยและทำส่งออกนะครับแต่ก็ราคาก็นะคนไทยก็ เข้าถึงได้ยากหน่อยบางบางบางยี่ห้อบางรายเขาก็แพงอยู่นะครับยางเนี่ยเป็นโตโย Open Country เอ ที นะ เอ ที เพราะอะไรเพราะว่า อาร์ ที มันมีมีเสียงค่อนข้างดังนะครับพี่ปาล์มอยากได้เสียงที่มันค่อนข้างเงียบมานิดนึงนะครับเงียบนิดนึงก็ใช้เป็นตัวในส่วนของตัวยางที่เป็นโตโย เอ ที ตัวนี้นั่นเองนะครับช่วงล่างเนี่ยของ Everest ไม่ต้องทำอะไรแล้วผมเคยบอกลูกค้าหลายคนว่าถ้าพี่ไม่โหลดนะ ไม่ต้องเปลี่ยนโช้คครับโช้คเดิมเนี่ยดีสุดแล้วนะครับช่วงล่างเป็นวัดลิงก์มาให้แล้วนะช่วงล่างวัดลิงก์โช้คก็เป็นโช้คของตัว ของโฟโมโคอยู่แล้วนะครับก็ถามว่าใช้งานดีดีด้วยแล้วก็เป็น อ่าแล้วก็เป็นตัวโช้คเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโช้คกึ่งแก๊สกึ่งน้ำมันนะนะครับตัวนี้ก็ถือว่ามันใช้งานค่อนข้างดีแล้วก็เวลาขี่ทางไกลเนี่ยการโยนการอะไรของเอเวอเรสต์ผมบอกเลยว่าน้อยมากๆนะยกเว้นลูกค้าจะบอกว่าเฮ้ยมันโยนถ้าโยนโอเคสิ่งที่พี่ต้องทำอย่างเดียวคือโหลดลงไปครับ รถที่โหลดลงไปเนี่ยอาการโยนเนี่ยจะน้อยลงแต่คนที่ขี่แบบชาวบ้านชาวช่องหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบอะไรเงี้ยมันไม่โคลงหรอกแต่ยกเว้นว่าคนที่ชอบขับขับรถไวๆเนี่ยแล้วเราไปแบบ เปียกกระทันหันเนี่ยแล้วรถสเปคเนี่ยมันมีอาการโคลงแน่นอนแต่มันก็ไม่ได้โคลงขนาดแบบแบบแบรนด์อื่นๆนะถ้าเป็นเอเวอเรสต์เนื่องด้วยว่าน้ำหนักรถที่มันมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะทำให้มันก็ มีความสมดุลกันนั่นเองนะครับกระจกนะก็จะมีส่งตัวกล้องสามหกศูนย์มาให้ด้วยนะครับที่ติดมาจากโรงงานก็จะแสดงผลที่หน้าจอราวหลังคานะนี่ทำเป็นสีดำมาเลยนะครับสีดำเงาไม่ใช่เงาดิออกเป็นแบบด้านๆนะถ้ามาดูข้างรถเป็นไงดูรถแบบออกเป็นทรง dark dark นะเห็นไหมออกเป็นแนว dark dark นะครับนี่แล้วคันนี้พี่ปาล์ม request เลย ฉันไม่เอายูโรห้านะครับจริงๆเนี่ยปีนี้สองห้าหกเจ็ดเราขายยูโรห้าแล้วนะถ้าเป็นรุ่นที่ซื้อหลังจากคันนี้นะคันนี้คือคันสุดท้ายในประเทศไทยนะครับถ้าซื้อหลังจากคันนี้ไปจะมีที่ช่องเติมน้ำยาแอดบูนะครับซึ่งเป็นของตัวยูโรห้าถามว่า แอดบูเนี่ยมันคืออะไรมันก็คือเป็นแค่น้ำยาที่เข้าไป ดักเขม่าไม่ให้ตัวควันที่ออกมาด้านหลังเนี่ยมันมีเขาเรียกว่า เป็นเป็นค่าที่มันสูงเกินไปนั่นแหละนะครับก็คือให้มันกลายเป็นไนโตรเจนซะออกมาเป็นอากาศบริสุทธิ์ที่ดีกว่ายูโรสี่แต่ว่าลูกค้าบางคนเนี่ยเขาไม่อยากได้เพราะว่าต้องมาคอยเติมนะเติมหนึ่งครั้งประมาณแปดร้อยบาทนะถ้าจะไม่ผิดนะครับแปดร้อยบาทก็ใช้ได้อยู่ประมาณแปด หมื่นสองพันกิโลเติมทีนะครับถ้ามันหมดแล้วลืมเติมสตาร์ทไม่ติดครับเรียกยานแม่เท่านั้นเนี่ยลูกค้าก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่เอาอ่ะ <laughs> พี่ชอบเทคโนโลยีโบราณว่ะพี่เอาอย่างนี้ดีกว่านะแต่มันก็เป็นข้อดีคือบางคนเนี่ยที่ใช้ยูโรห้านะครับก็จะมีโรงรถที่บ้านผมไปส่งรถลูกค้าเนี่ย บางท่านเขามีโรงรถนะโรงรถที่เราแบบเคยดูหนังอเมริกาใช่ไหมครับจะมีโรงรถแล้วก็สตาร์ทรถในในโรงรถเลยนะครับเมื่อเราสตาร์ทรถโรงรถเนี่ยรถที่เป็นยูโรสามยูโรสี่สตาร์ทรถเนี่ยมันค่อนข้างจะมีกลิ่นออกมาจากทางท่อไอเสียนะครับแล้วมันก็จะตลบอบอวนอยู่ในโรงรถเรานั่นแหละนะครับเขาก็เลย เปลี่ยนขึ้นมาเป็นยูโรห้ายูโรห้ามันก็จะไม่ค่อยมีกลิ่นที่เป็นกลิ่นแบบจากท่อไอเสียออกมามากมายนะถ้าใครนึกไม่นึกไม่ออกลองดูกระบะซิ่งนะกระบะซิ่งเนี่ยมีการถอด อี จี อาร์ ทิ้งมีการตัด cat ทิ้งสตาร์ทมาเนี่ยจะไปยืนหลังรถเนี่ยจะเหม็นๆเลยจะเป็นกลิ่นประมาณนั้นนะครับอันนี้ไปจอดหน้าบ้านใครก็ถ้ายูโรห้าก็ไม่มีใครด่าเพราะไม่มีกลิ่นมีแต่เสียงเครื่องแต่กลิ่นไม่มีแน่นอนนะครับด้านท้ายชุดแต่ง เอ เค ซี เป็นชุดแต่งแบบท่อคู่ดำๆแบบนี้เห็นไหมพี่ปาล์มก็สไตล์เดียวกับผมเลยเน้นดำๆเหมือนกันนะครับแต่งรถสไตล์แบบถูกหลักฮวงจุ้ยนะทำไมรู้ไหมคนเกิดวันอาทิตย์ไงนะครับพี่ปาล์มกับผมเนี่ยเกิดวันอาทิตย์เหมือนกันนะ <laughs> ก็แต่งรถตามสไตล์ฮวงจุ้ยนะก็คือเน้นสีดำสีแดงอย่างเดียวออกมาโทนสีนี้นะ <laughs> นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะนี่แซวเล่นเฉยๆนะครับอ่ะด้านหลังฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้าอยู่แล้วเนี่ยจริงๆเอเวอเรสต์ถ้าไม่ต้องการขับสี่นะตัวนี้คุ้มสุดนะครับแล้วไม่ติดที่ว่าเอ้ยข้างในมันเป็นสีอย่างเงี้ยนะผมใช้รถแบบนี้อยู่สีอย่างนี้ปัญหาคืออะไรรู้ไหม เละเทะครับ นะลูกไง กินโอวัลตินกินอะไรดึงขึ้นมา <laughs> นู่นเต็มเลยแต่ช่างมาเถอะเดี๋ยวนี้มันมีเขาเรียกว่าอะไรผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดได้เยอะนะครับก็สามารถที่จะลบคราบลดอะไรได้นะครับนะไฟตัวนี้จะเป็นสีเหลืองๆหน่อยนะแต่ว่าเปลี่ยนได้ให้เป็นเหมือนตัวท็อปจะเป็นสีขาวๆนะถ้าเป็นตัวพวก Wildtrak จะเป็นสีขาวเนี่ยพวกพวกบริเวณนี้นะครับ เบาะหลังเนี่ยก็ใช้วิธีการดึงขึ้นเอาไม่มีไฟฟ้านะครับดึงขึ้นอย่างเดียวเวลากดปิด ก็แค่นี้ครับแต่ถ้าเมื่อเราเอ้ยลืมของนะมันก็จะกลับขึ้นมาให้ใหม่ก็จะตัวมีมีระบบตัวกันหนีบมาให้เรานะครับ ทีนี้มาดูในส่วนตัวห้องโดยสารกันบ้างนะครับเมื่อเราขึ้นมาบนห้องโดยสารเนี่ยนะครับอ่ะ เมื่อขึ้นมานั่งบนห้องโดยสารนะ สิ่งที่เราจะเจอนะครับ รุ่นนี้ อ่ะไม่มีหลังหนึ่งและ moonroof ไม่มีไม่มี moonroof นะครับไฟอ่านหนังสืออยู่บริเวณนี้มีให้แต่ถามว่ามันไม่มีคนอ่านหรอกนะนั่งรถแล้วหลับอย่างเดียวนะครับ นี่คือมันมันถอยสุดแล้วนะถอยสุดแล้วนะครับเอนเอนสุดได้ประมาณไหนอ่ะ นี่คือเอนสุดของเอเวอเรสต์ นะก็หลับได้นะหลับได้ถ้าคนมันง่วงอ่ะหลับได้แน่นอนนะครับแต่ว่าอ่ามันจะมีแค่บางค่าอย่าง Fortuner ใช่ไหมมันก็จะเอนจนนอนลาบไปถึงนู่นเลยนะครับแต่มันก็นอนไม่สบายหรอกนะเอาจริงเชื่อผมเถอะนอนไม่สบายนอนในรถเวลาขี่นะครับอาจจะอ่าอาจจะอยู่ประมาณนี้นะครับก็ก็นั่งถือว่า legroom ช่วงขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะกว้างแล้วนั่งสบายด้วยเอเวอเรสต์นะครับผมก็มันเป็นรถครอบครัวที่จับต้องได้นะครับราคามันก็ไม่ได้สูงจนเกินไปอะไรเงี้ยแล้วตรงนี้มันจะมีบุให้บริเวณนี้ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่บอกว่ามัน take care มากนะนอกจากแอร์แบ็กเจ็ดลูกแล้วฟอร์ดยังมีอันนี้มาให้ตรงนี้เนี่ย ลูกผมเนี่ยเวลานอนเนี่ยเวลาเขานั่งคาร์ซีทก็จริงครับนั่งคาร์ซีทจริงแต่บางครั้งเนี่ยหัวเขาต้องมาพาดบริเวณนี้นะครับเวลารถมันขี่ไปก็ลดอาการแบบอาจจะโดนกระแทกโดนอะไรได้นะก็ก็ใช้หัวรองนี้ได้ก็ตรงนี้นุ่มตรงนี้ผมชอบบริเวณนี้ถ้าบางค่ายไม่มีนะครับอันนี้คืออันนี้มีมีนุ่มๆนี่มาให้ชอบนะครับที่เก็บแก้วน้ำใส่ได้เยอะมากฟอร์ดเนี่ยเมื่อก่อนมีปัญหาเรื่องหนึ่งคือที่เก็บของน้อยตอนนี้ที่เก็บแก้วน้ำเนี่ยเพียบไปหมดเลยของฟอร์ดนะใส่ได้ประมาณ น่าจะเจ็ดแก้วอะวางได้เลยนะของ Ford นะครับ มาถึงเบาะไฟฟ้ากันบ้างคนขับก็เป็นคู่หน้าอยู่แล้วนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะดึงเข้าหาตัวได้นะครับถุงลมนิรภัยมีให้รอบคันนะครับเบาะนี่ ไฟฟ้าถามว่าจะไฟฟ้าหรือไม่ไฟฟ้าเนี่ยเราผู้ที่ใช้รถเนี่ยถามว่าเราปรับจริงๆเนี่ยเราปรับไม่เกิน ไม่เกินปีหนึ่งคงปรับเบาะกี่ครั้งนะยกเว้นเอาไปล้างรถแล้วจะมีคนมาคอยปรับเบาะเราอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องปรับใหม่นะพวงมาลัยดึงเข้าหาตัวได้นะครับมี push start อ่ะกดสตาร์ทขึ้นมานะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ แบบ ไฟฟ้าเห็นไหมเบาๆเลยนะครับเบาๆนะครับเบาๆไม่ใช่ตัวพวงมาลัยแบบแบบ power นะอันนั้นจะหนักๆนิดนึงนะครับตัวนี้มีระบบไฟสูงออโต้ด้วยนะคุณผู้ชมเห็นไหมจะเป็นตัว A อยู่ตรงสัญลักษณ์ตรงนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตนะถือกล้องนิดนึงพอดีผมใช้มันเป็นกล้องเลนส์ fix เห็นไหมตัว A ที่อยู่ตรงคำว่า ตรงสิบสี่กิโลเมตรอ่ะตัว A ตรงนั้นมันคือตัวไฟสูง ออโต้นะครับถ้าอุณหภูมิอ่าถ้าถ้ามันไม่ไม่มีตรงสองเนี้ยตรงนี้จะมีส่วนตัวคล้ายๆเป็นตัวจับแสงอยู่ถ้ามันจับแสงไม่ได้เนี่ยไฟสูงทำงานทันทีเลยแต่เมื่อมีรถมันมันวิ่งเข้ามามันก็จะตัดการทำงานดับไฟสูงลงหน้าจอเท่ากับตัว Wildtrak นะตรงนี้ครับหน้าจอเท่ากันแต่ว่าตรงนี้แค่ไม่เหมือน Wildtrak แค่นั้นเองหน้าจอบริเวณคนขับเนี่ยจะเล็กกว่านิดนึงอาจจะเป็นอยู่ประมาณแปดนิ้วนะจะเล็กกว่าแต่ตรงนี้จอกลางเท่ากันเลยนะครับการตั้งค่าตั้งโหมดตั้งอะไรเนี่ยตั้งในนี้ได้หมดเหมือนมันเป็น iPad เครื่องนึงเลยแหละนะครับดูเนี่ยกล้องรอบคันนะดูมีให้หมดเลยนะครับเกียร์นะขึ้นเขาลงดอยที่ผมว่าไปได้หมดเพราะอะไรเนี่ยสามารถกดบวกลบได้บวกลบขึ้นลงกดได้หมดเลยนะเข้าเป็นเกียร์ธรรมดาได้มีบวกลบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งสามารถเลือกได้นะครับเบรกมือเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้ามาให้มีโหมดขับขี่เนี่ยเลือกอย่างนี้กดหนึ่งครั้งโหมดขับขี่เป็นไง เนี่ยก็จะขึ้นโหมดปกตินะโหมดประหยัดน้ำมันโหมดลากพ่วงโหมดถนนลื่นมันจะเป็นตัวแค่ตัวหนังสือบอกนะมันจะไม่ได้เป็นกราฟิกเหมือนตัวพวก Wildtrak หรือว่าตัวไทเทเนียมแค่นั้นเองนะครับที่เหลือเนี่ยก็จะคล้ายกันหมดพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับมีเนี่ยรักษาระยะห่างด้วยนะมีล็อกความเร็ว แอล เอ็ม ก็คือกดหนึ่งครั้งมันก็จะล็อกไว้ว่าไม่ให้วิ่งเกินเท่าไหร่แล้วก็สามารถเลือกได้นะไฟหน้านะเป็นไฟออโต้มีกดเปิดฝาท้ายอย่างด้านหลังไฟตัดหมอกหน้า ตัดหมอกหลังนะครับสามารถเลือกเปิดได้นะแล้วไฟเนี่ยต่อให้ดับเครื่องแล้วเปิดใหม่ก็มาอยู่ออโต้เหมือนเดิมนะครับอันนี้หรี่แสงได้นะตรงนี้เนี่ยสามารถหรี่หรี่แล้วเพื่อให้แสงตรงตรงพวงมาลัยหรือตรงอะไรเงี้ยมันมืดตรงหน้าจอมันมืดลงหมดเลยนะสามารถที่จะ เลือกได้ให้มันสว่างมาหน่อยบางคนก็เขาก็ไม่ชอบให้มันสว่างมากๆนะที่เก็บแก้วน้ำคนขับนี่มีให้ นะครับมีให้อย่างดีเลยเนี่ยวางเก็บแก้วน้ำนะครับมีมาให้วางตรงนี้อีกก็ได้เห็นไหมเนี่ยวางได้เลยนะครับถึงบอกว่ามันได้ เจ็ดแปด แก้วนะของ Ford นะครับที่ชาร์จมือถือมีมาให้เหมือนกันนะชาร์จแบบไร้สายแต่ว่าชาร์จแบบเสียบสายดีกว่าเต็มไวนะครับโอเคนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับรถ Ford ก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรด้านล่างได้นะครับสำหรับนี้ผมขอลาไปก่อนทุกท่านที่อยากซื้อรถกับผมก็ ติดต่อเข้ามาหาผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือถ้าไม่สะดวกโทรก็ add ไลน์มาคุยกันได้สำหรับนี้ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ